อ่ะพี่ว่านค่ะจะเล่นละครค่ะเตรียมจะบวงแล้ว
ครับ มาลืนมาลืนครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะหลังจากไม่ได้เล่นมา
ก็เว้นไป1 ปีครับ ปีที่แล้วเนี่ยงดรับละครไปครับ แล้วก็พอเปิดมาปีใหม่เนี่ยก็เลยเริ่มรับตั้งแต่เดือนมกราเลยครับผมก็น่าจะ
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรในการทำงาน เพราะว่าวันก่อนเข้าไป fitting มาแล้วครับ แล้วก็ได้เจอทีมงานทีมพี่ดาวอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างน่ารักครับ น่าจะเป็นไปได้ด้วยดีครับ
เอออยาก
บทบาทเป็นยังไงคะ
ก็คือเรื่องนี้คือต้องเล่นเป็น ผู้กองอธิรุธนะครับ ก็จะต้องไปไหนมาไหนกับคุณสารวัตรทีภพเขาอยู่ตลอดคือพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์นะครับ ซึ่ง เว้นทางการทำงานกับพี่ติ๊กไป 9 ปีนั่นเป็นละครเรื่องที่ 1 ของผมมาตอนนู้นเลย แล้วก็ลากมาเป็นเรื่องนี้เข้าปีที่ 10 ของการทำงานพอดีครับ ก็ character ก็จะ มันก็จะมีความกวนประสาทอยู่ประมาณหนึ่งมีความขี้เล่นที่เล่นทีจริง ซึ่ง ก็คงเป็นคล้ายๆผมนั่นแหละครับ ครับ
เราต้องกลับเราต้องมารื้อฟื้นการแสดงนั่นแหละ
ยังไม่มีสนิมครับยังใช้เหล็กที่ดีก็เลย
หลังๆเรา
<laughs> พอได้อยู่พอได้อยู่ครับก็เอาบทคือความดีของละครเรื่องนี้ครับก็คือว่าทางทีมงานพี่ดาวเนี่ยส่งบทมาให้ผมตั้งแต่แรกเนี่ยเยอะมากฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเวลาที่จะศึกษา character ของตัวละคร แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดความเป็นไปเป็นมานะครับ ใช่ครับ
เรื่องนี้เล่นคู่กับใครคะในเรื่อง
น้องสายไหม
อืม
ใช่ครับ ซึ่ง วันที่ fitting เนี่ยยังไม่ได้เจอน้องเขา แต่ก็จะเป็นการทำงานด้วยกันครั้งแรกเดี๋ยวน่าจะเป็นมะรืนนี้ครับคงได้เจอกันครับ
ค่ะอย่างเรื่องนี้หลายคนจับตามีน้องใหม่ดาวิกามาร่วมงานด้วย
อ๋อครับ
เกรงไหมคะแบบว่าฟอร์มแต่ละคนดูแบบ
เป็นนางเอกสุดฮอต
ก็
เออ
น่าตื่นเต้นดีครับ คือผมเองก็ได้แต่ติดตามผลงานของทางคุณใหม่เขามาต้องดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่านี่จะได้มาทำงานด้วยกันก็น่าสนุกดีครับ
ค่ะ
เข้าฉาก
ยังครับก็เดี๋ยวเริ่มบวงสรวงก่อน แล้วก็สัปดาห์ถัดไปคงเริ่มเปิดกล้องแล้วครับ
กดดันไม่ว่าน่าจะเป็นละครเรื่องแรกที่ใหม่มาเล่นกับช่องสามถูกจับตามองพอสมควรแล้ว
ก็ดีครับก็คือผมยังไงก็ได้แหละ ก็คือได้ร่วมงานกับคนเก่งๆ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมด้วยนะครับ ใช่ครับ
ค่ะปีนี้รับกี่เรื่องดีคะละคร
เดาว่า ตั้งใจว่า1นะครับ แต่อาจจะงอกเป็น2เพราะว่าปีที่แล้วเบี้ยวมาครับ ก็เลยอาจจะมาทบที่ปีนี้ครับ
อ่ากับค่ายไหนคะอีกเรื่องหนึ่งแยก
ยังเว้นไว้ก่อนครับ ตอนนี้ก็รับอันนี้ไปก่อนแล้วกันครับ
ส่วนงานเพลงแล้วยังทำอยู่ไหม
ยังต้องทำอยู่ครับ เพราะว่าต้องปิดอัลบั้มแล้วก็จะลากไปสู่คอนเสิร์ต น่าจะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวนะครับ ในช่วงประมาณช่วงปลายปีนะครับ
คอนเสิร์ตเดี่ยวนี้พี่ว่านกะมีช่วงปลายปี
อะไรนะครับ
กะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวในช่วงปลายปีใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คุยกับทางที่ค่าย Spicy Disc เอาไว้ครับ ว่ามันครบ 10 ปีของการทำงานพอดี ก็เลยน่าจัดเป็นคอนเสิร์ต 10 ปีของผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนั้นจะเล็งว่าจัดกับทางค่ายนู้นหรือว่าจัดกับทางพี่ชอต
อันนั้นคงน่าจะต้องเป็นเรื่องของทาง Spicy Disc ทำเพราะว่าก็ไปสังกัดที่นู่นนะครับ ใช่ครับ
ค่ะอ่ะ
ความรักก็ยังทรงๆเหมือนเดิมครับยังไม่คืบหน้าก็ทรงเดิมกับที่ตอบไปคราวที่แล้วก็ค่อยๆคุยกันไปนะครับ
ทรงยังไงคะพี่ว่าน อ๋อ
อะไรนะครับ
พัฒนามาก
ยังไม่พัฒนาเลยแต่
เออ
ก็ดีครับดีหมายถึงว่าผมยังมีความสุขดีกับการที่ค่อยๆคุยกับน้องเขาไปครับ
เราทำงานเยอะ
เจอกันบ่อยไหมไม่บ่อยมากหรอกครับเพราะว่าน้องยังมีต้องถ่ายละครอยู่เรื่องหนึ่งก็วุ่นพอสมควรครับ
แบบนี้กลัวเลย
อะไรนะครับทริปล่าสุดอันนี้ถามลอยๆแบบไม่มีข้อมูลใช่ป่ะ อาจจะบอกว่าไม่ได้ไป
เออปีใหม่ไปฉลองกันที่ไหนครับว่า
ปีใหม่ผมทำงานครับ
อ่า
ผมทำงานแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าร้องเพลงตั้งแต่31แล้วก็2ก็ทำงานครับ
มีโอกาสซื้อของขวัญให้น้องปีใหม่
ไม่ได้ซื้อครับเดี๋ยวปีหน้ามันก็ปีใหม่อีกก็เลยยังไม่ได้คือมันยังไม่ได้ไปถึงอะไรที่มันแบบนั้นนะครับใช่ครับ
อืม
อืม
นี่เขาบ่นจริงๆหรือเราบ่นเอง
ค่ายหนูนะ
ก็งานหนักจริงๆครับเท่าที่ผมเห็นนะเพราะว่าละครเนี่ยเหมือนเร่งปิดกล้องด้วยเรื่องอะไรที่เขาเล่นกับน้องนัททิวน่ะ ครับผมก็คงจะเหนื่อยแหละ
มีปรึกษาไหมคะ
ไม่ <laughs> ก็คือถ้าเอาความเหนื่อยวัดกันเนี่ยถือว่าเสมอเพราะว่าเราก็วิ่งทำงานกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าก็อันไหนที่เราพอจะแบ่งเบาช่วยเชียร์ได้แล้วก็พูดดีๆใส่กัน
เออพี่ว่านโอกาส
เหมือนทำงานหนักทั้งคู่มีเวลาเจอกันหรือว่ามันกลัวว่ามันจะห่างกันไหมคะ
โอ้ไม่หรอกครับนี่มันก็คือรู้จักกันแบบยุ่งทั้งคู่ตั้งแต่แรกไม่ได้ว่าโอ้โหว่างงานแล้วก็มารู้จักกันใช่ไหมฮะอันนี้มันก็เลยเป็นโหมดปกติ ใช่ครับ
เออหลายคนลุ้นแบบว่าขยับสถานะพี่ว่านหวังไว้ว่าอย่างนั้นไหมคะ
อุ้ยคือถ้ามันขยับเนี่ยผมจะบอกเลยแต่เนี้ยมันเราไม่ควรบุ่มบามมากไงเพราะเดี๋ยว
อืม อืม
มันจะลั่นอะไรไปแล้วมันไม่ดีนะครับก็คือเราก็ค่อยๆคุยกันไปความสัมพันธ์เดิมดำเนินไปแบบเงียบ
อืม อืม
ๆนี่ถามนี่ดีนี่
โอเคนะ
เอออย่างนั้นก็ต้อง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ ค่ะ